สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราจะมากวนมันเทศกันนะคะ มันเทศที่เราเลือกมาในวันนี้จะเป็นมันสีส้มนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขยับหน่อยนะคะ ในกระทะนี้นะคะก็จะเป็นมันนะคะ มันสีม่วงนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีกะทินะคะ วันนี้เราใช้มันสีส้ม300 กรัมนะคะ เราก็กวน 3 อย่างนี้ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ให้เป็นเนื้อเนียนนะคะ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ กวนให้เป็นลูกมะพร้าวนะคะ มันเทศสีส้มที่เราจะเอามากวนนี้นะคะ เราจะต้องเอาไปนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็มาบดให้ละเอียดนะคะ ถึงจะเอามากวนได้นะคะ ประเดี๋ยวอัตราส่วนเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เราก็กวนไปสัก 15-20 นาทีนะคะ ให้เป็นลูกมะพร้าวค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ แต่ยังไม่แห้งสนิทนะคะ ตอนนี้เราจะพักไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ไฟแรงไปนะคะ เราต้องเป็นไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ อันนี้ยังไม่ค่อยแห้งดีนะคะ ตอนนี้เราจะพักตรงนี้ไว้แป๊บหนึ่งให้มาดูกระทะนี้นะคะ กระทะนี้นะคะ กระทะเล็กนี่ค่ะ เวลาที่เขาบอกว่ากวนเป็นลูกมะพร้าวนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เวลากวนแล้วก็จะแห้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเราเอามือไปแตะนะคะ พิสูจน์ว่าขนมเราใช้ได้หรือยัง มือแตะอย่างนี้จะไม่ติดนะคะ ดูสีนะคะ สีที่ขนมยังไม่ได้จะสี ดูสีอ่อนนะคะ แต่ว่าที่ขนมที่กวนได้ที่แล้วจะสีเข้มนะคะ ดูความแตกต่างนะคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวกระทะนี้เราจะกลับมากวนให้เสร็จนะคะ ตอนนี้เรามาดูว่า วิธีการจัดเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เราจะมาจัด มันเทศนะคะ มันเทศกวนนะคะ ค่ะ ดูวิธีการจัดค่ะ เราก็จะมาพิมพ์นะคะ พิมพ์ใส่พิมพ์ของเรานะคะ พิมพ์เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาก้อนตรงนี้มาพักไว้ก่อนค่ะ ให้อุ่นนะคะ เวลาทำนี่ทำตอนอุ่นๆนะคะ มันนะคะ มันเทศนี้มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ต่อร่างกายนะคะ มีสาร คาร์โบไฮเดรตชั้นดีนะคะ แล้วก็มีวิตามินนะคะ ที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย มีโปรตีนนะคะ แล้วก็มีพลังงาน ในมันนี่นะคะ จะมี100 กรัมเนี่ยค่ะ จะมีน้ำ 70% นะคะ แล้วก็สีนี้จะเหมือนแครอทนะคะ เพราะนั้นคุณค่าก็ไม่แตกต่างกับแครอทนะคะ มีสารสีส้มนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เมื่อเราอัดไปแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอาออกมาค่ะ รูปของขนมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เช่นเดียวกัน นะคะ แล้วก็เอาไม้เนี่ยค่ะ เอาไม้เนี่ยดันออกมานะคะ ต้องเบาๆนะคะ ไม่งั้นจะเป็นรอยนะคะ แล้วเราก็ปั้นค่ะ วันนี้มันดีนะคะ หอมนะคะ หอมแล้วก็หวานแล้วก็มันนะคะ เราก็อัดลงไปค่ะ อัดลงไปในพิมพ์อย่างนี้นะคะ ให้เต็มค่ะ ต้องเต็มนะคะ วันนี้เราใช้กะทิสดกวนนะคะ ค่ะ นะคะ อร่อยนะคะ หอมหวานมัน แล้วก็แปะลงไปอย่างนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็อัดไว้นะคะ แล้วสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะเอาขึ้นค่ะ นะคะ อันนี้มันยังอุ่นๆอยู่นะคะ เวลาทำมันเนี่ยนะคะ ต้องอย่าให้เย็นมากจนเกินไปนะคะ ในลักษณะอุ่นๆนะคะ จะทำได้ดีนะคะ และอัดเข้าไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างตามพิมพ์นะคะ อันนี้เราก็จัดเสิร์ฟได้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกจากพิมพ์นะคะ ค่ะ เป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นรูปต่างกันค่ะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็เป็นรูป อันนี้จะเป็นรูปหอยนะคะ เหมือนคล้ายๆหอย นะคะ แล้วก็มาจัดเรียงไว้ค่ะ นะคะ ยาวก็มีค่ะ สั้นก็มีค่ะ สุดแท้แต่นะคะ สุดแท้แต่ชอบ ใครจะอัดพิมพ์ลงยังไงก็ได้ค่ะ พิมพ์ที่เราใช้เนี่ยเราก็ตามที่เราชอบแล้วกันนะคะ อันดูใหม่นะคะ มันสีส้มนี้นะคะ จะมีน้ำเยอะนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าในมัน 100 กรัมเนี่ยจะมีน้ำอยู่70 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีพวกวิตามินนะคะ มีโปรตีนและมีวิตามิน ส่วนกะทินะคะของเราเนี่ยที่กวนเข้าไปนะคะ กะทิก็จะให้ไขมันนะคะ แต่เป็นไขมันชั้นดีนะคะ หอมหวานมันเราก็จะเยอะมากนะคะ สักอันสองอันก็เพียงพอแล้วค่ะ แล้วก็กินกับน้ำสมุนไพรนะคะ อร่อยค่ะ กินกับน้ำขิงหรือว่ากินกับน้ำ กระเจี๊ยบก็ได้ค่ะ กระเจี๊ยบต้องไม่ใส่น้ำตาลนะคะ กระเจี๊ยบกับพุทราจีนนะคะ ลดไขมันไปในตัวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะอัดให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้หมดนะคะ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ที่เราพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักนะคะ สำหรับมันเทศกวนของเราวันนี้นะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะ ที่เหลือนี้เดี๋ยวเราจะ กวนต่อนะคะ อันนี้เราขอไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ มันกวนค่ะ มันเทศสีส้มกวนนะคะ กะทิสดของเรานะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ติดตามครัวนิชานันท์นะคะ สวัสดีค่ะ ไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาทำต่อนะคะ สวยงามนะคะ มันเทศสีส้มนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ